สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเจฟจาก Ducati Thailand ครับ
ต้องตาจาก Ducati Thailand ค่ะ เทปแรกของเรานะคะสำหรับ Ducati Thailand ในการที่จะพาทุกท่านมาชมกับ Volume Model ของเราเลยที่ถือได้ว่า
อืม
Motor Expo ที่ผ่านมาขายดีเป็นเทน้ำเทท่าค่ะ
จากงานที่ผ่านมาช่วงธันวาเนาะตอนนั้นก็เป็น
ใช่ใช่
best seller อย่างหนึ่งของ Ducati เลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ต้องพูดกันถึงถ้าไม่พูดไม่ได้แล้ววันนี้
ใช่ค่ะ ก็ต้องพาทุกคนมาชมกับเจ้าตัว Monster เก้าสามเจ็ด ของเราค่ะ
ใช่เลย เรามาดูกันครับกับ Monster เก้าสามเจ็ด ตัวนี้หรือจริงๆเราเรียกรวมๆว่า New Monster นะครับต้องตาเคยเคยได้ลองขับขี่หรืออะไรพวกนี้ดูบ้างไหม
ต้องตายังไม่เคยตุขี่ตัว Monster แต่ได้ข่าวมาว่าตัวเนี้ยผู้หญิงที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า ขี่สบายมาก
จริงๆจะบอกว่าเรื่องของ Tech Spec เนี่ยหลายคนอาจจะทราบกันอยู่แล้วว่ารถคันนี้มีความจุ ซี ซี เท่าไหร่ มีแรงม้าเท่าไหร่ มีอะไร วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องว่าทำไม Monster ถึงน่าใช้ดีกว่า
ใช่ จะเป็นจุดที่ทุกคนยังไม่ค่อยได้พูดถึง
ใช่
แต่ว่าเขามีความพิเศษในตัวของเขาเอง
สำหรับเมื่อกี้ที่ถามไปเนี่ยจะบอกว่าอย่างตัวอย่างที่เห็นเนี่ยความสูงประมาณนี้รูปร่างประมาณนี้ผมจะบอกได้เลยว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับการขับขี่กับ New Monster ตัวนี้ เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยต้องบอกว่าตัว Monster โฉมใหม่นะครับได้ทำการ
ค่ะ
save weight ลงกว่าเดิมเนี่ยจากเราเทียบกับตัว Monster แปดสองหนึ่ง ที่เป็นโมเดลก่อนหน้านี้นะลดลงไปถึง สิบแปด กิโล ถามว่าลงไปจากส่วนไหนบ้าง ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ตอนนี้เราปรับเปลี่ยนมาใช้ในเรื่องของเฟรมแล้วนะเป็นเป็น
ค่ะ
Trellis Frame ซึ่งตัวนี้ก็มีความใกล้เคียงคือเรียกว่าอิงมาจากสนามแข่งกันเลยทีเดียวเอาคอนเซปต์มาจากการออกแบบของพวกซูเปอร์ไบค์
อ่าได้ข่าวว่าเหมือนตัวพานิกาเล่ยาใช่ค่ะ
ตัว Panigale วีโฟร์ ใช่ ซึ่งรวมไปถึงช่วงท้ายที่มีความเพรียวบางกระทัดรัด แล้วก็สร้างความเขาเรียกว่าเป็นเหลี่ยมมุมต่างๆ
ใช่เป็นเหมือน aerodynamic ในการขับขี่ให้แบบคล่องตัวมากยิ่งขึ้นในการขี่ในเมือง
ใช่ เรื่องของตัวส่วนประกอบของเครื่องยนต์อะไรต่างๆนี่ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการ save weight ตรงนี้เนี่ยทำให้ Monster เนี่ยมีความเบาและกระทัดรัดในการควบคุมมากขึ้นเยอะเลย โดยเฉพาะช่วงท้ายของ subframe ใหม่ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ Ducati นำมาใช้ในหลายๆรุ่น แล้วก็ใน Monster นี้ก็ได้ผลดีมากอย่างช่วงท้ายตัวนี้ ด้วยเทคโนโลยีของวัสดุ subframe ใหม่ จี เอส อาร์ พี นะครับเป็น Glass Fiber Reinforced Polymer ซึ่งตัวนี้ทำให้มีน้ำหนักที่เบาแล้วก็มีความแข็งแรงยังคงเหมือนเดิมเลยแต่ใช้งานได้ดีขึ้น
อือฮึ
ซึ่งในเรื่องของท่านั่งตัวนี้พอทำการปรับในเรื่องของมิติต่างๆเนี่ยก็ทำให้เราสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการออกแบบเมื่อกี้ที่เราพูดถึงกันไปเนี่ยยังบอกได้เลยว่าหลายอย่างเนี่ยอิงการออกแบบที่มีความล้ำสมัยมากขึ้น อย่างถังน้ำมันตัวนี้เราเรียกว่าเป็น Bison Black Shape นะครับ ตัวนี้จะสังเกตได้ว่าจะมีความโค้งมนและเหลี่ยมมุมอยู่ในคราวเดียวกัน
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างถังตัวนี้ก็จะไม่ได้ลาดลงเป็นลักษณะของเฟรมเพียงอย่างเดียวละ แต่จะมีการหนุนสูงขึ้นเป็นเหลี่ยมมุมเพื่อให้กระชับเข้ากับตำแหน่งท่านั่งของผู้ขับขี่มากขึ้น ไฟหน้าจากเดิมเนี่ยปกติรถ Naked เราจะคุ้นชินกันกับเรื่องของไฟลักษณะกลมๆปกติใช่ไหมแต่อันนี้ก็จะมี
ค่ะ
shape ที่มีความทันสมัยและมีความสปอร์ตมากขึ้น ต้องพูดได้เลยว่าอันนี้อ้างอิงจากความรู้สึกในการออกแบบเฉกเช่นเดียวกับพวกรถซุปเปอร์คาร์ชั้นนำเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
สำหรับ Monster ที่จำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยครับจริงๆก็ต้องบอกว่าน่าจะเหมาะสำหรับหลายๆท่านทีเดียวน่าจะขับขี่ได้มั่นใจขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วเราจำหน่ายในลักษณะของการเป็น Asian Spec ซึ่งมีความสูงไม่มาก ต้องตาลองนั่งดูสิครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวต้องลองนั่งดู ต้องสูงที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรนะคะถือได้ว่า ขาถึงเลยล่ะ
สบายๆเลยแหละ
สบายๆแบบยกขึ้นได้เลย
พูดถึงว่าเนี่ยอย่างตัว Monster ที่จำหน่ายในบ้านเราที่ผมบอกว่าเป็น Asian Spec เนี่ยก็คือให้มาเป็นลักษณะที่เป็น lower seat มาเลยจากโรงงานนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ lower suspension ก็คือช่วงล่างที่มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ความสูงต่ำลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหลายท่านเนี่ยที่อยากให้เป็นลักษณะเหมือน global spec เนี่ยจริงๆเราก็มีอุปกรณ์เสริม เช่นกันก็คือสามารถที่จะคืนให้กลับสู่เป็น global spec ได้คือความสูง แปดร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับก็คือ
ค่ะก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ก็สำหรับบางท่านที่มีรูปร่างค่อนข้างจะใหญ่หน่อยก็อาจจะรู้สึกมั่นใจขึ้นขับขี่สบายขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีสีให้เลือกด้วยนะนอกจากสี่แดงที่เราเห็นกันชินตา
ไม่เยอะมาก ค่ะ ใช
Ducati Red เนี่ยก็ยังมี Aviator Grey คือสีตัวนี้นะครับ
ก็จะดุดัน
ใช่ไม่เกรงใจใครนะครับราคาสำหรับแต่ละสีนี้แตกต่างกันยังไงบ้างครับ
<laughs> เพิ่มขึ้น ได้เลยค่ะตัว Monster เก้าสามเจ็ด สีแดงของเรานะคะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ตัวที่เป็นสีเทาของเราเนี่ยอยู่ที่
อืม ครับ
สี่แสนห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะแต่ว่าแอบกระซิบก่อนว่าใครที่กำลังตัดสินใจจะจองหรือว่าจะรับรถภายในเดือนมกราเนี่ย
อืม อื ม ครับ
ขอให้รีบเลยนะคะเพราะว่าเรากำลังจะปรับราคาขึ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไป
โอ้โห อย่างนี้เรียกว่าช้าไม่ได้นะครับถ้าจะตัดสินใจเนี่ยอาจจะต้องเป็นช่วงนี้เลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่ง Family ที่เป็นตัวขายดีในงาน
อืม
Motor Expo ของเราเหมือนกันเดี๋ยวยังไงให้พี่เจพาไปดูกันต่อค่ะ
เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าครับ
แล้วเราก็มาอยู่กันในโซนของ
Scrambler Ducati ครับ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นอีกหนึ่ง Volume Model ของเราที่ขายดีมากที่สุดในงาน Motor Expo ค่ะพี่เจฟ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง Family ที่ได้รับความสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะถือได้ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นของเราเลย
โดยเฉพาะวันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วยพี่ใหญ่ของตระกูล Scrambler กันนั่นก็คือ
ค่ะ
Scrambler หนึ่งพันหนึ่งร้อย Tribute Pro ครับ
ค่ะซึ่งโดดเด่นไปด้วยสีแล้วก็ฟอนต์ที่เรานำมาตกแต่งในครั้งนี้ค่ะ
อันนี้ ใช่ เรียกว่าคนที่ ชอบในความเป็นสปอร์ตแบบคลาสสิกเนี่ยน่าจะถูกอกถูกใจกันเลยทีเดียวรวมถึงในเรื่องของกำลังวังชาของเครื่องยนต์ที่มีกันให้ใช้อย่างเต็มเปี่ยมครับ
ค่ะ
พูดถึง Scrambler หนึ่งพันร้อย Tribute Pro ตัวนี้เนี่ยเรื่องของสีสันเนี่ยก็ต้องเรียกว่าทำเป็นย้อนกลับไปสู่เรื่องของความสำเร็จต้องบอกว่าตัวนี้เป็นการเฉลิมฉลองในเรื่องของว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นปีที่ครบรอบ ห้าสิบ ปีของเครื่อง
ใช่แล้ว
L-Twin แบบ Air Cool ครับ
ค่ะ
ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าสร้างชื่อให้กับ Ducati มาในหลายๆรุ่นเลยทีเดียวทั้งรถรุ่นเก่าๆเช่น
อืม
Paul Smart เช่น พวกตัวแข่งตัวคลาสสิกอะไรต่างๆเนี่ยพูดถึงว่าจะใช้เครื่องตัวนี้กันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือเป็นโอกาสที่เราได้ทำเครื่องนี้มาครบรอบ ห้าสิบ ปีในปีที่แล้วนั่นเอง
ค่ะ
นะครับและก็จะเห็นกันได้ว่าอย่างตัวฟอนต์ที่ปรากฏอยู่บนตัวรถเนี่ยก็จะเป็นการที่เรียกว่าใช้ความย้อนกลับไปสู่ความรู้สึกแบบช่วง เจ็ดสิบ แปดสิบ ในช่วงทศวรรษนั้นซึ่งทำให้มีความเขาเรียกว่า คลาสสิกได้มากขึ้นอย่างเต็มเปี่ยมตรงนี้เนี่ยจุดหลายจุดที่เราลองเทียบกันกับรถที่อยู่ในพิกัดของเครื่องยนต์ประมาณนี้หรือว่าลักษณะการใช้งานประมาณนี้ถ้าเราลองเทียบดูทำไมถึงได้ใช้งานได้ง่ายกว่าใครเขานั่นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าตัว Scrambler หนึ่งพันร้อย ของเราเนี่ยมีน้ำหนักเปล่าที่น้อยกว่าครับต้องพูดได้เลยว่าน้อยกว่าคู่แข่งในหลายๆแบรนด์
เรียกว่าคล่องตัว
ใช่สำหรับการใช้งานน้ำหนักเปล่ามีเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ซึ่งถ้าเราเทียบกันชนิดว่าแบรนด์ต่อแบรนด์ segment ต่อ segment เนี่ยก็เรียกได้ว่าเบากว่าและคล่องตัวกว่านั่นเองและสำหรับตัว
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันร้อย เนี่ยก็ยังให้ช่วงล่างที่เป็น fully adjust สามารถปรับได้สมบูรณ์แบบทั้งหน้าและหลังครับทั้ง preload compression และ rebound ซึ่งการปรับเปลี่ยนต่างๆเนี่ยถ้าเป็นผู้ที่ให้ความละเอียดในการปรับแต่งหรือต้องการปรับเพื่อให้เข้ากับการขับขี่ของผู้ขับขี่แต่ละท่านเนี่ยก็ถือได้ว่าเรียกว่าอำนวยความสะดวกกันมาอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็จุดเด่นที่คันนี้เนี่ยใครๆก็ต้องพูดถึงนั่นก็คือให้มาเป็นล้อซี่ลวดอลูมิเนียมที่มีความคลาสสิกอย่างสมบูรณ์แบบกันเลยนะครับจริงๆเรายังมีรุ่นอื่นอีกนะลองไปดูกันไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่มีอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะ ก็จะมีความวัยรุ่นขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อืมถูกใจละสิ
<laughs> ไปกันค่ะ
อืม เป็นไง
แล้วก็มาพบกับรุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่น Urban Motard นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างมาก
ครับก็เรียกว่าน่าจะถูกใจวัยมันกันไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวล่ะนะครับรุ่นนี้นี่มีความอิงกับความเป็นลักษณะของ
ใช่ค่ะ
motard หรือ supermoto คือสามารถใช้งานได้คล่องตัวทั้งในเมืองแล้วก็ในหลายๆคุณลักษณะเลยทีเดียวสังเกตได้ว่าให้มาเป็นช่วงล้อเนี่ยจะให้มาเป็นซี่ลวดสิบเจ็ดนิ้วทั้งหน้าทั้งหลังซึ่ง
ซี่ลวดเลย ค่ะ
ใน Scrambler หลายๆตัวเนี่ยโดยมากที่จะให้เป็นข้างหน้าสิบแปดและข้างหลังสิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่ามีความเป็น
ใช่
supermoto ค่อนข้างสูงสังเกตได้ชัดเจนนะครับจะให้ลักษณะมาเป็นบังโคลนหน้ายกสูงแบบนี้เพื่อให้ดู
ใช่ค่ะ
เรียกว่ามีความเร้าใจในแบบ motard มากขึ้นนั่นเอง
อ่าใช่ตามชื่อของเขา
ใช่เลยลวดลายกราฟฟิตี้ยังมีทั้งลักษณะเป็นแป้นเบอร์ข้างๆเนี่ยให้อารมณ์แบบดิบๆอ่ะพูดง่ายๆว่ามีความมันในการใช้งานมีความคล่องตัวสูง เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะได้รับความสนใจสำหรับการใช้งานในเมืองและทั่วไปในไลฟ์สไตล์หลายๆแบบเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะสงวนราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ
อืมแล้วก็คงจะเหมือนเดิมใช่ไหมครับก็คือว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของราคาในเดือนหน้า
ใช่ค่ะซึ่งในเดือนหน้าตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ Ducati Thailand เนี่ยจะมีการปรับราคาขึ้นในหลายๆรุ่นซึ่งลูกค้าท่านไหนที่ยังสนใจหรือว่าลังเลอยู่ในการที่จะออกรถกับเรา
อืม ก็
แนะนำว่ารีบเลย
สามารถพร้อมเข้ามาดูและจับจองเป็นเจ้าของกันได้ในช่วงนี้เลยดีกว่าครับคิดว่าน่าจะได้ราคาที่คุ้มที่สุดแล้วพร้อมทั้งโปรโมชั่นต่างๆที่สามารถติดต่อทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายทุกท่านพร้อมที่จะให้ข้อมูลทุกท่านได้อย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เสียดายเราเพิ่งพูดกันไปได้เพียงแค่สามรุ่นเท่านั้นเองจริงๆแล้ว Ducati ยังมีอีกมากมายหลากหลาย segment ที่เราจะแนะนำให้ทุกท่านได้ชมกัน
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาพบกันในเทปหน้านะคะ
ก็ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในเทปหน้ากับผมเจฟครับและ
ต้องตาค่ะ
ยังไงสำหรับวันนี้ขอสวัสดีและลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ